สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับรหัสพนักงานนะครับ002172388นะครับวันนี้ครับบอยนำรถยนต์ Ford Ranger นะครับรุ่น XLS นะครับเป็นรุ่นที่ขายดีของ Ford นะครับมารีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะครับวันนี้บอกว่ามีการตกแต่งพิเศษด้วยนะครับและสีใหม่นะครับใส่ชุดแต่งวิกเตอร์เปลี่ยนล้อเป็นยางใหม่ทำการยก2นิ้วด้วยเปลี่ยน roll bar ใส่ roll bar เหล็กเพิ่มเติมด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปดูว่านะครับ รายละเอียดจะหล่อจะเท่ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเชิญรับชมครับ XLS ราคานะครับอยู่ที่ 924,000 บาทนะครับคันนี้ก็มีการ wrap สีนะครับเป็นสีเทาแลมโบนะสีเทายอดนิยมของ Ford ณตอนนี้เลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับมีการติดอะคริลิกนะครับคำว่า Ranger นะครับเบิกแท้โรงงานนะครับ สีดำแบบนี้เลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับเปลี่ยนกระจังหน้านะครับใหม่นะครับเป็นกระจังหน้า ของ Victor รุ่นมาเฟียนะครับก็จะมีไฟ LED 3 จุดนะครับที่เราเห็นอยู่นะตรงไฟ LED 3 จุดเนี่ยก็สามารถเลือกสีได้นะครับจะเอาสีขาวหรือสีเหลืองนะครับแล้วก็ตัวตรงกลางเนี่ยจะมีโลโก้ม้าที่เป็นโครเมียมนะครับเป็นม้ามัสแตงนะเป็นโครเมียมนะครับก็เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวกระจังหน้าของเรานะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเล่นลูกเล่นด้วยไฟ LED ตัว U นะครับตอนนี้ก็จะเลือกสีได้ว่าจะเอาสีขาวหรือสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ตัวรถนะครับจะมีไฟ LED นะครับเป็นไฟวิ่งวันมาให้นะครับตัว C แบบนี้นะครับแล้วก็ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับเป็นไฟ LED ด้วยนะครับตัวไฟหน้าเนี่ยบอยใส่ในส่วนของครอบไฟหน้าสีดำเงาเพิ่มเติมนะครับเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวไฟหน้าของเรานะครับแล้วก็รับกับชุดของกระจังหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกันชนกันบ้างนะครับ กันชนนะครับทำการ ใส่ชุดสเกิร์ตนะครับของวิกเตอร์นะครับทำสีเทานะครับ wrap สีเทาแล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านนะครับมีสัญลักษณ์คำว่าวิกเตอร์แบบนี้นะตัวรถเนี่ยจะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ แต่เรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับด้านข้างนะครับด้านข้างเนี่ยต้องบอกว่าตัวรถเนี่ยทำการใส่คิ้วล้อนะครับคิ้วล้อตัวนี้นะครับเป็นคิ้วล้อของวิกเตอร์นะครับก็จะรับกับชุดของ กันชนหน้านะครับชุดสเกิร์ตกันชนหน้าเนี่ยรับกันมานะครับแล้วก็ จะ มา ถึงตรงกะแก้มข้างนะครับ ติดกับตัวบันไดนะครับ ตัวล้อแม็กกับยางนะครับทำการเปลี่ยนใหม่นะครับล้อแม็กเนี่ยปกติตัว XLS เนี่ยจะเป็นล้อแม็กขอบ 17 นะครับคันนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับลูกค้าอยากได้แบบว่าลุยๆโหดๆเท่ๆนะครับก็ทำการเปลี่ยนล้อแม็กเป็นแม็ก 20 นะครับเป็นล้อของ Oasis นะครับลายกั้น Y สีดำนะครับใส่คู่กับ ตัวยาง LT ไซส์เนี่ยจะเป็น 33 คูณ 12.5 R20 นะครับแล้วก็จัดทรงโดยการ ยก 2 นิ้วนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนปีกนกลูกหมากนะครับ เป็นของโย่งนะ ด้านบนนะครับ ใส่ราวหลังคานะครับราวหลังคาสีดำเงานะแล้วก็มีกันสาดนะครับ4ชิ้นนะครับฟิล์มเซรามิกลูกค้าสามารถเลือกความเข้มได้นะครับคันนี้ก็เลือกเป็นความเข้ม 80% รอบคันนะครับมือเปิดนะครับคันนี้ใส่ในส่วนของเบ้ากระเปิดสีดำเงานะครับเพื่อให้รับกับชุดแต่งทั้งหมดของตัวรถนะครับ ตัวรถมีบันไดข้างมาจากโรงงานให้แล้วนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับนี่ ตกแต่งโหดๆก็ต้องใส่ในส่วนของ roll bar เหล็กคันนี้ลูกค้าเลือกเป็น roll bar เหล็กของ Extreme นะครับ ก็ทรงจะทันสมัยหน่อยนะครับลุยๆนะครับ แล้วก็ตัว roll bar เหล็กเนี่ยจะมีไฟถอยแล้วก็ ไฟเบรกนะครับ ด้านบนให้ด้วยนะครับ ท้ายกระบะนะครับ ด้านข้างท้ายกระบะเนี่ยจะมีครอบฝาถังน้ำมันสีดำเงานะครับสติ๊กเกอร์คำว่า Raptor นะครับไฟท้ายเป็นใหม่นะครับไฟท้ายเป็นใหม่เป็นไฟท้าย Full LED นะครับนี่แบบนี้เลยนะ แล้วก็ด้านท้ายนะครับด้านท้ายตัวกระบะท้ายทำการปิดแผ่นปิดท้ายนะครับ ใช้อักษร FOD สีดำเงาตัดกับสีดำด้านนะครับ แล้วก็จะมีอะคริลิกคำว่า Ranger นะครับสีดำเงานะครับ กันชนท้ายเนี่ยมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ รถโมเดลปี 2025 นะครับ ลูกค้าจะได้ในส่วนของตัวเบาะหนังมาอยู่แล้วนะ แล้วก็ ตัวรถจะมีระบบ Auto Start Stop นะครับ ก็จะมีมาให้นะครับ ก็บอกว่าถ้า ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ อยากออกรถนะครับ พร้อมการตกแต่งแบบนี้นะ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับบอยได้นะครับย้ำเบอร์ทีหนึ่งนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 086 นะครับ 323 2518 นะครับ หรือว่า add ID Line ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ วันนี้นะครับบอยฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บอยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ วันนี้นะครับ บอยขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ